สาวกวีออสห้ามพลาดนะครับผมวันนี้พามาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถเข้าใหม่ ส่วนตัวนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 นะครับได้เป็นฟังก์ชันตัวท็อป 1.5 ตัว S ได้เป็นปี 2013 โฉมหน้าปลามังกรตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับผมขอบ 16 เดิมโรงงานนะครับยางโยโกฮาม่าปี 2023 เลยนะส่วนตัวนี้นะครับราคาจบสดนะ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับผมภายนอกภายในต่างๆ ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยบุบไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมีการนะครับผมตรวจเช็คสภาพรถ 274 รายการให้มีใบเซอร์ออกให้ด้วยนะครับใครกำลังสนใจกำลังหารถเก๋งสักคันไปใช้งานนะครับคันนี้รายได้ 10,000 12,000 ออกคนเดียวจบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆแค่ 5,000 สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับสวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมที่ช่องโอรูปเก่งมือ2บินบุรีนะครับกับผมเซโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับผมวันนี้พามาชมอีกแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตนะสำหรับรถเก๋งกันบ้างนะครับผมส่วนคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับใครกำลังหานะรถเก๋งสักคันนะครับที่ผ่อนเบาๆนะไม่ถึง 6,000 คันนี้ผ่อนนะผมฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 5,000 เท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Vios นะครับผมโฉมปี 2013 คันนี้ได้เป็นฟังก์ชันตัวท็อป 1.5 ตัว S ปี 2013 นะครับโฉมหน้าปลามังกรนะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผมที่ถือว่าขับขี่สะดวกนะครับผมแล้วก็การใช้งานต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆโอเคเลยนะครับตอบโจทย์กับราคาคันนี้จบสดราคาอยู่ 249,000 บาทนะครับกับรถบ้านมือเดียวตัวนี้นะครับซึ่งปี 2013 กับเลขไมล์ 190,000 กิโลนะคันนี้ไมล์แท้ 190,000 กิโลถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับผมกับปี 13 นะถึงปัจจุบันนี้ประมาณนะครับผม 12 ปีนะประมาณ 12 ปีนะผมด้วยสภาพตัวรถนะครับภายนอกภายในเดี๋ยววันนี้ผมพาชมนะครับว่าควบคู่กับเลขไมล์ไหมนะโดยส่วนรวมนะครับผมได้ตรวจเช็คแล้วตัวนี้นะครับรถไม่เคยผ่านการชนหนักมาเลยนะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับผมแต่ไม่ได้มีการผ่านการชนหนักส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมตรวจเช็คสภาพรถให้นะครับมีใบเซอร์ออกให้274 รายการคุณพี่ไม่ต้องนะกังวลได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะทุกซอกทุกมุมตัวรถภายนอกภายใน เรทดอกเบี้ยคำนวณค่างวด ต่างๆเดี๋ยวผมชี้แจงในคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบถ้าใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมติดต่อมาหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งนะผมแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตคลิปวิดีโอลงทุกวันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะสำหรับตัว Vios หน้าปลามังกรตัวนี้นะครับ เป็นฉายาของเขานั่นเองนะสำหรับรุ่นตัวนี้นะสภาพดีนะครับผมสภาพดีเลยด้านหน้านะครับโครเมียมกระจังหน้าเป็นโครเมียมมีตัวสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะสำหรับตัวนี้สเกิร์ตด้านหน้านะติดเพิ่มมานะครับ ถ้าของเดิมนะมันจะอยู่เพียงแค่ประมาณนี้ ตัวนี้ติดสเกิร์ตด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ไฟหน้านะครับได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์หลอดโปรเจคเตอร์กลมๆแบบนี้เลยนะ นี่สวยงามถ้าเป็นตัวแบบตัวกลางตัวเริ่มนะครับไฟหน้าจะได้เป็นตัวหลอดไฮโดรเจลตัว multi-reflector แต่ตัวนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับสว่างแน่นอนนะ มาพร้อมกับตัดหมอกติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมทะเบียนคันนี้ 6417 ทะเบียนกรุงเทพนะครับ เหลี่ยมสันคมด้านหน้าตัวรถฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดเปลี่ยนนะ หรือถ้าบางทีนะครับผมอาจจะมีร่องรอยการถอด ที่ไปเก็บงานพวกสีพวกต่างๆแต่ไม่เคยผ่านการชนนะครับผมถ้ารถคันไหนผ่านการชนนะครับผมทางเราจะไม่รับเข้ามาเลยนะครับ นี่สภาพดีนะส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับเดี๋ยวต้องมีการปรับสภาพเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะอาจจะมีร่องรอยนะแตกร้าวนะครับเดี๋ยวทางนี้เราดูแลให้เราปรับเปลี่ยนให้เลยนะครับให้ดูสภาพโดยรวมนะสภาพแรกเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโตโยต้าขอบ 16 นะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 พร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับปี 2023 เลยนะครับด้านข้างตัวรถเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถเดิมๆนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกให้เรียบร้อย นะครับ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะของเดิมของศูนย์โตโยต้าเลยนะครับด้ามจับได้เป็นโครเมียมนะแล้วก็กระจกเดิมรอบคันนะครับส่วนภายในตัวนี้นี่สวยงาม ได้เป็นสีดำนะสีดำเมี่ยมเลยทั้งคัน เบาะหนังขัดเงาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ได้เป็นดีไซน์เบาะหนังนะแล้วก็โครงสร้างเสาบี้ฝั่งนี้หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับนี่รถ 12 ปีนะพี่สภาพคือสวยมากนะครับ ปี 13 ผลิตช่วงกลางๆปีนะสำหรับคันนี้แล้วก็ดูเม็ดอาร์คนี่พี่ดู เม็ดอาร์คของเดิมโรงงานเลยนะ ด้านบนเช่นกันนะครับฝั่งนี้ไม่เคยมีการชน สวยมากนะพี่เดี๋ยววันนี้ผมพาชมนะทั้ง4มุมเลยเพราะว่ารถค่อนข้างจะมีอายุนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมสภาพคือสวยมากนะครับ อ่ะแผงประตูต่างๆนะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวดึงให้ดูนะเม็ดอาร์คนี่พี่ดู เม็ดอาร์คเดิมนะครับผมไม่มีการชนนะ สวยมากนะครับอ่ะ นี่สวยๆเลยพี่ 249,000 เอง ราคาจบสดไม่แพงพี่สำหรับคันนี้ไม่แพง ไม่แพงนะสำหรับโฉมนี้ปี 13 นะครับนี่ปุ่มล็อกเด็กมีนะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเติม 9195 E ต่างๆได้หมดเลยนะครับส่วนไฟท้ายนะบ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวเจนนี้แล้วนะครับ ไฟท้ายนะแล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับผม สเกิร์ตด้านหลัง ติดเพิ่มมาให้นะพร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 จุดกะระยะถอยนะครับผมโลโก้ตัว S ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็มานะติดสปอยเลอร์มาให้แล้ว นี่เจ้าของเดิมติดสปอยเลอร์มาให้กระจกด้านหลังได้เป็นเดิมของ Toyota นะครับไล่ฝ้ามีเสาอากาศมีมาให้ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิด ฝาท้ายให้ดูหน่อยนะครับผมว่าฝาท้ายโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะขออนุญาตเลย ส่วนด้านในเดี๋ยวค่อยมา ดูนะครับผมต่อไป ดูฝาท้ายก่อน สำหรับฝาท้ายโครงสร้างฝาท้ายนะครับพี่ดูนะ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเหมือนไม่ได้ถอดเลย คือแทบไม่ได้ถอดเลยนี่แหละนะครับผมแล้วก็รอยเม็ดอาร์คนะ สวยงามนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะฝาท้าย ไม่มีการถอดเปลี่ยนไม่มีการไปปรับอะไรเลยนะครับ แล้วก็นี่การเก็บสายไฟนะต่างๆเดิมนะครับ สวยงามมากนะสำหรับคันนี้เม็ดอาร์ครางน้ำฝั่งนี้นะครับเดิมฝั่งนี้ก็เดิมเช่นกัน นะรถบ้านมือเดียวเดิมๆเลยพี่นะสำหรับคันนี้ใครกำลังหานะไปใช้งานนะครับ งบไม่ถึง 300,000 นะ งบไม่ถึง 300,000 คันนี้ผมแนะนำเลยนี่สวยงามมากพี่ นี่เม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างอุปกรณ์นะครับผมถุงสีดำตรงนี้นะครับมีอุปกรณ์ต่างๆให้การเปลี่ยนยางอะไหล่ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะสำหรับด้านหลังนะรับประกันนะครับ เดี๋ยวไปต่อด้านใน สำหรับด้านในนะเดี๋ยวดูด้านนอกก่อนนะครับผมสำหรับเม็ดอาร์คนะฝั่งนี้ เดิม นะครับผมเดิมทั้งคันนะ สวยมากนะพี่เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับผมทางนี้รับประกันไม่เคยมีการชนแน่นอน นะครับแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะเสาบี ของฝั่งคนขับนะครับก็เดิมเช่นกันนะ นี่สภาพดีมากนะพี่สภาพดีจริงๆนะครับแล้วก็ในฝั่งของประตูฝั่งนี้กันบ้าง เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ นี่ แกะให้ดูนะทั้ง4มุมเลยนะพี่ นี่สวยงามมากนะครับผม รถบ้านมือเดียวนะเป็นรถที่แบบน่าจะเป็นพี่ผู้หญิงนะเขาใช้งานมาถือว่าใช้งานมันน้อยนะ รถ12 ปีนะผมประมาณ 190,000 กิโลเท่านั้นเอง นะครับเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะเดี๋ยวทางผมนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คแบตเตอรี่ให้นะครับผมแล้วก็เช็คในส่วนของ พวกส่วนต่างๆนะครับผมในหน้าห้องเครื่องให้ทั้งหมดเอาแบบสภาพพร้อมใช้คือขับขี่กลับบ้านต่างจังหวัดได้เลยนะภายใน ปีใหม่นี้นะครับผม สวยงามส่วนภายในนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะปรับเป็นระบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีขาด นี่พวงมาลัยสภาพดีมากนะแล้วก็เลขไมล์นะครับ 190,000 โลนะครับ ถือว่าโอเคควบคู่กับปี 2013 ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะส่วนตัวนี้นะครับผมมัลติมีเดียนะครับใส่ เสียบ USB ได้นะครับผมนี่ที่ช่องตรงนี้นะแล้วก็ใส่เป็น CD DVD เปิดเพลงนะครับผมรู้ว่าเสียบแฟลชไดรฟ์ฟังเพลงต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ มาพร้อมกับ Air Auto นะสำหรับตัวนี้ Gear CVT 6 Speed ตัวนี้นะครับเป็น Gear Auto นะครับขั้นบันไดแบบนี้เลย สภาพดีมากคอนโซลด้านหน้านะครับก็ดีเช่นกันนะแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยเลยนะครับ สภาพสวยระบบไฟนะนี่สวยงาม นี่พี่รู้ รถนะปี 2013 นะครับผมถุงนี้ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เจ้าของเดิมนะเขาบอกว่ายังไม่ได้แกะตั้งแต่ออกมานะครับผมคือว่าดูแลดีมากๆสภาพรถคือแบบ นะพี่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ใครกำลังหา Vios ไปใช้งานนะครับ นี่ ฟังก์ชันตัวท็อปนะที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับ นี่เบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้ลงแว็กให้เรียบร้อยนะครับสภาพเบาะดีมากนะสำหรับตัวนี้ แทบไม่ได้เก็บงานเลยนะครับแทบไม่ได้เก็บงานเลย กิฟมากนะพี่นะกิฟมากนะครับผมแล้วก็มาดูเบาะด้านหลังกัน เบาะด้านหลังก็สภาพดีเหมือนกันนะลงแว็กเงาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ แทบไม่มีการใช้งานเลยนะครับถ้าสำหรับใครกำลังสนใจกำลังมองหานะครับคันนี้ผมแนะนำผ่อนแค่ 5,000 เท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปพามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่อง VVTi นะครับผม4สูบ16 วาล์วแถวเรียงขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเกียร์ CVT 6 สปีด109 แรงม้าสำหรับตัวนี้นะครับผม สภาพโครงสร้างเครื่องนะครับยังเดิมอยู่เลยนะรถ 12 ปีนะแต้มสีมาร์คสีนะครับยังต่างยังอยู่ครบนะ สวยมากนะพี่ตัวนี้นะครับการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเดี๋ยวให้เป็นทางทีมงานช่างของเพชรยนต์นะครับผมจะดูแลเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดนะเช็คน้ำยาแอร์ต่างๆนะผม coolant ต่างๆนะเช็คให้หมดเอาแบบสภาพพร้อมใช้เดินทางไกลได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เราจะดูให้นะค่าแบตต่างๆนะครับถ้าต่ำกว่าเกณฑ์เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นยางปีไม่ใช่ยางแบตเตอรี่ปี 2000ปี 67มา 2,000 อะไรอีกแล้วนะขออภัยนะครับ แบตปี 67 นะเดี๋ยวจะเช็คค่าแบตต่างๆให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างพี่ดูนะ นี่โครงสร้างเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับผมเดิมๆนะแล้วก็ตัวน็อตหัวน็อตต่างๆยังไม่มีการไขเลยนะครับผมสวยงามมาก นี่น็อตฝากระโปรงนะครับผมเดิมๆนะเดิมๆนะครับตัวนี้ไม่มีการผ่านการไขไม่มีการผ่านการชนเลย คานด้านหน้าไล่มาเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆน็อตยึดไฟหน้าไฟหน้าก็ไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะ นี่หัวน็อตด้านในเดิมนะครับผมสวยงามมากนะสำหรับคันนี้ สภาพดีนะผมสภาพดีมากนะไฟหน้าเดิมไทยโคอิโตะนะครับเดิมคานด้านหน้าไม่มีการหักนะครับผมไม่มีการเหี่ยวนะ คือไม่มีการแบบดัดแปลงเลยนี่ โอ้โหสวยงามนะครับผม R1 นะที่เบ้าโช้คยังอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบตามอกที่เดิมจุดเดิมๆนะครับแล้วก็น็อต ฝากระโปรงเดิมๆเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของสีฝากระโปรงนะครับผมเป็นสีรองพื้นแบบนี้นะครับของเดิมโตโยต้าตัวนี้นะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีเดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมติดให้ นะผมเดี๋ยวผมจัดหามาติดให้แถมไปเลยนะครับผมนี่โครงสร้างฝากระโปรงด้านหน้านะครับของเดิมแท้ๆเลยนะครับผมและคันนี้ผมการันตีว่าน่าใช้สุดๆนะครับย้ำอีกทีตัวนี้เป็น Toyota Vios นะครับผม 1.5 ตัว S ตัวท็อปนะครับผม ปี 2013 โฉมหน้าปลามังกรนะครับ เป็น gen หน้าปลามังกรแบบนี้ยังเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอยู่ คันนี้จบสด 249,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ 2.29 นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ สามารถนะครับผมออกได้เซ็นไฟแนนซ์ได้ เดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมารับรถ ผมมีรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมถ้าใครสนใจในคลิปนี้นะครับผมดูแลให้อย่างดีนะครับ พร้อมการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผมตรวจเช็คสภาพ 274 รายการของตัวรถ เดี๋ยวผมเช็คให้ทั้งหมดนะครับผมถ้าใครสนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์โทร 0886513730 หรือว่าแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ ติดต่อหาเซลล์น้องโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับ นะห้ามพลาดนะครับผมเพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้และราคาแบบนี้นานๆทีจะมีเข้ามานะครับ ด้วยสภาพแบบนี้รถบ้านมือเดียว ผมแนะนำนะครับผมใครกำลังหารถไปใช้ต่อรถมือ 2 ที่สภาพดีๆ และก็นะครับราคาสุดคุ้มต้องดูคันนี้เลยนะครับ ก่อนจากลากันวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องโอรวมเก่งมือ2มินบุรีนะครับแล้วก็ช่อง TikTok ของผมมี 2 ช่องโอเพชรยนต์แล้วก็โอรวมมือ 2 ฝากไปกดหัวใจกดไลค์นะครับ เวลาไลฟ์สดก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถึงเวลาแล้วขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ